จะรอจนกว่าเธอนั้นจะมาเยี่ยมบ้านฉันคอยเธอนานแสนนานไม่เห็นเธอนั้นผ่านมา อีกเลย
เสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจต้อนรับศิลปินแอนอรดีครับ
ที่แม่อยู่ข้างหน้านี่เราบ่เห็นเราห่วงเบิ่ง เราว่าแดนเซอร์เป็นอีหยังคือห้อง สวัสดีจ้าแอนอรดีค่ะ สวัสดีพี่น้องกุจินาร่ายพี่น้องบัวขาวพี่น้องกาฬสินธุ์ค่ะที่ฮักและคิดฮอดค่ะหนาวบ่ค่ะ บ่หนาว มา มื่อหนูบอกกันอยู่ได้ว่าตะเกานี่คันเฮาไปล่ำงานอยู่บัวขาวนี่หนาวตลอด หนาวตั้งแต่แอนอยู่ตั้งแต่ปฐมบันเทิงศิลป์มา ศิลปินผู้ไทยมาเสียงวิหกเนาะตอนนี้แล้วก็มา เอาก็อยู่หลายวง ยังยังยังระเบียบดิ
พี่นาจะสิมากับวงไหน
คนไปอยู่เลย
ขอเสียงคนบ่อาบน้ำมาฟังลำเลยจ้า
ปีหน้าก็ยังสิอยู่หมอลำใจเกินร้อยนี่ล่ะท่านเป็นจ้าง
เป็นยัง
จ้างว่าจ้าง
เป็นสี่แล้ว เปิดประเด็นเนี่ย
เอา บ่เล่นบ่เล่นแม่นบ่จ้างก็คือเก่านั่นล่ะแม่เพราะว่าเงินค่าจ้างมื้อนี้มันเป็นของหนูคือเก่า แม่นบ่ค่ะ
ครับขอบคุณคณะกรรมการงานงิ้วประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ในโอกาสบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็มีศิลปินแอนอรดีมาด้วย
แมนค่ะเมื่อกี้หนูว่าหนูเพิ่งมาหอดแม่คะหนูไปงานอยู่ขอนแก่นมาก่อนแล้วมาหอดพอดีช่วงปกติหนูก็ขึ้นช่วงนี้อยู่แล้วนะนะมาหอดแล้วอีแม่ก็ย่างเมื่อกันบักหลายบอกว่ามันเข้าบ่ได้
เติมเต็มความสุข
บ่มีหมองเบิ่ง
โอ้ ครับ
จ้า
แต่ก่อนมานี่เป็นสนามอยู่ข้างศาลเป็นมือนี่เห็นเพิ่นบอกว่าเพิ่นย้ายมาสองปีแล้วแต่ปีที่แล้วก็ได้มา
แม่นบ่ โอ้ ปีที่แล้วบ่ได้มาเนาะ
ครับเอาบ่เสียเวลาพี่น้องครับตั้งหน้าตั้งตามารอคอยมวลมือนี่ครับมวลกันครับแอนอรดี ยาวๆ
ขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจค่ะ พัดพะตองและมาทองกุลาบุรี น้ำมามี มีน้องรักพี่ที่ผู้ยอดรวยสาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงพื้นอยู่อยู่ บนกูน้ำดำดนช่วยให้อายอวย หัวใจ คืนมา ขอเสียงแดนเซอร์หน่อย เสียงกาบอกใจห้ามหอดบ่ได้ สวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกายนัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกมองหา พร่ำโทรหาเหมือนวัน มองดูมาผู้สาวยังไงอาคารมีหัวทองดึงตันเดือนไม่ตามพนาวันไอ้บอกหันหัวใจถึงคงน้องกินทอดพอน้องก็ยังแก่ยังหาสองไอ้แดงกันก็มองเห็น เสือกระเซ็นไหลเป็นตาอาญา น้ำตาไหลอาบรินลง คิดทอดแน่หัวกอดแต่คำจงบอกแขนหัวใจลงเสือเดียวยงยงใจ กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวทุกใจแน่ความหักมาร่วมทาง เห็นว่าเราใจดำ อายบ่จำเลยบอกคำสัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปีอายเอ้ยสร้างมาเป็นสี ใจน้องพี่ น้องนี้ยังคอยรอคอย พอยังหอดคืนน้อยหาว่าจะบ่ได้ระบาดแทนเป็นผู้เป็นไปอยู่กับสาวอื่นทางไกลบอกหัวใจอายเจ็บแทบออกต้องที่มองดังมาลอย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 ใจลอยละแมงเล็กที่ให้ความกองหัวใจ เวลานี้น้องน้อง กี่ปีแล้วไม่ได้เจอกันครับพี่ ขอบพระคุณมากๆที่ยังมาหาและยังเล่นกัน สี่ปีแล้ว จ้า อายได้อีหลี อายได้อีหลี มาดังลีลาวดีถวายชีวิตแด่เรวตาถวายชีวิตแด่เรวตาบูชารักหัวใจ บูชารักหัวใจ ลำบากรากรำเพียงใด ขออยู่เคียงกายกับอายบ่ขออยู่เคียงกายกับอายบ่ หวังเป็นผู้อยู่จนเฒ่าแก่แม่พ่อแม่อายก็จะน้องทางชายหวังใจได้เป็นเนื้อคู่เคียงสองน้องก็ยังบ่ทันใจตอนชายหมายมันกันเป็นสู่กินคู่กันปีนกำแพงสันฟ้าบ่มีหยัง ขอแต่ได้เพียงพี่เป็นพ่อแม่ที่รอพันปีน้องบ่มียอมแพ้ อายหลายคักแน่ อายหลายคักแน่อยากอยู่เป็นผู้ดูแลจนเฒ่าจนแก่บ่แปรผันใจจนเฒ่าจนแก่บ่แปรผันใจ ชาติใดขออยู่เคียงชาติใดขออยู่เคียงขอคู่นอนอยู่เคียงขอแค่เพียงอายเคียงกับนางขอแค่เพียงอายเคียงกับนาง ใจได้กันทางนี้อายผู้มีล้นฟ้าพลาสมแม่นสิดินใส่ใจต่อบ่ได้ความสุขสมมาซื่นชมกันได้ ตอนกาลสินธุ์หน้าตายไกลยาวคำพ่อแม่อายบอกว่าเอาน้องละอีหลีถึงชาตินี้บ่สมที่ได้เคียงสองชาติหน้ามีคนของอยู่ เคียงอาย เออ อย่าบอกว่าคอยไอ้แจ๊กกี้ มาอันนี้
ผู้ใดลอยผัวมาเที่ยวยกมือสูงสูงจ้า
สาวผัวเผลอเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรบ่มีบ้านใจสามีเรื่อยมามาถึงวันนี้ขอมีหน่อยความเพียรปลดปล่อยไปตามสัญญามาเต้นนานให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใจเขาใจทุกข์เอาเงินมาปวดผู้นางความม่วนขอให้เธอรวยมาเต้นนานมีแต่คนสวยสวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน
แดนเซอร์มีผัวไหมจ๊ะ
ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อย ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แลกเหลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยแต่ว่าทำไม่ยากจะให้ยากกินท้ายโลกให้ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะ รวมหัวตลอดเวลาเพียงแค่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายและง่ายง่ายเมื่อตายแน่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ก่อนจะเป็นจะดอกอากาศสุขทั่วเกินกันมาเด้อมา
ผู้ใดชมรมผัวเผลอ ผู้ใดเป็นหัวหน้าชมรม